สวัสดีค่ะ วันนี้ If I Were ขอเสนอตอน lawfirm ก่อนอื่นเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกันนะคะว่าอาชีพ lawfirm นั้นคืออาชีพอะไร อาชีพ lawfirm หรือที่รู้จักกันนะคะก็คืออาชีพที่ปรึกษากฎหมายค่ะ เป็นอาชีพที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูง เพราะการรับคนเข้าทำงานโดยส่วนใหญ่จะเป็นของภาคเอกชน โดยคุณสมบัติขั้นต่ำจะเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์หรือมีความสามารถตามเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูง ซึ่งลักษณะของงานนะคะจะเป็นไปได้หลายลักษณะค่ะ ขึ้นอยู่กับบริษัทนั้นๆ ต่อไปเราจะไปดูแนวทางในการศึกษาต่อนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ผู้ที่จะเข้าศึกษาต่อนั้นต้องจบชั้นมัธยมปลายแผนการเรียนใดก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของมหาวิทยาลัยนั้นๆค่ะ 2 ก็คือทุกคนต้องจบปริญญาตรีในสาขาและคณะนิติศาสตร์เท่านั้น 3 ก็คือต้องจบการศึกษาเนติบัณฑิต เนติบัณฑิตนะคะ คือวุฒิการศึกษาที่สูงกว่าปริญญาตรีค่ะ จะเน้นการนำกฎหมายไปใช้ในการประกอบอาชีพ และสุดท้ายก็คือทุกคนจะต้องสอบผ่านตั๋วทนายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้ยกตัวอย่างการประกาศรับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ค่ะ ซึ่งรอบนี้นะคะก็เป็นรอบที่ 3 รอบ Admission ค่ะ และรับทั้งสิ้นจำนวน 300 คนนั่นเอง เกณฑ์ในการเข้าศึกษานะคะก็ต้องเป็นผู้สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 2 ก็คือต้องเป็นผู้เทียบวุฒิความรู้ต่างประเทศ หรือเทียบวุฒิความรู้หลักสูตรนานาชาติในโรงเรียนประเทศไทย และสำเร็จหลักสูตรการศึกษากศน.รวมถึงปวช.ค่ะ หน่วยกิตกลุ่มสาระขั้นต่ำตลอดหลักสูตรก็คือไม่มีกำหนดนะคะ คะแนน GPA ไม่มีขั้นต่ำเช่นกันค่ะ คือไม่ว่าเราจะเกรดเท่าไหร่ก็สามารถสมัครสอบได้ทั้งสิ้นค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเกณฑ์การคัดเลือกค่ะ เกณฑ์การคัดเลือกนะคะ จะดูจากคะแนนแกต 30% และคะแนนสอบวิชาเฉพาะ 70% ค่ะ คะแนนสอบวิชาเฉพาะนะคะก็คือเราต้องไปสมัครสอบวิชาเฉพาะกฎหมายที่มหาวิทยาลัยเท่านั้นค่ะ อีกหนึ่งทางเลือกก็คือ การเลือกศึกษาต่อชั้นปริญญาโทอาจได้เปรียบ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าคืออะไร เรามาดูกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมารู้กันว่าเพราะเหตุใดการเลือกเรียนต่อปริญญาโทถึงได้เปรียบกว่า ก็คือ 1 นะคะ เราได้ลงเรียนในแต่ละสาขาซึ่งเป็นวิชาเฉพาะเจาะจงมากกว่า เช่น สาขากฎหมายการค้าระหว่างประเทศ และสาขากฎหมายมหาชน 2. ในการทำงานที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายอาจมีของเรื่องประสบการณ์ในการทำงานด้านกฎหมายอยู่ด้วย ในการที่เราเลือกเรียนต่อปริญญาโท เราสามารถสอบทำงานรับราชการเป็นอัยการหรือผู้พิพากษาก่อนได้ ซึ่งอาจจะเป็นการเก็บประสบการณ์ไปในตัว ซึ่งการที่เรามีวุฒิปริญญาโทในการสอบผู้พิพากษานะคะ เราจะได้สอบสนามเล็กค่ะ ซึ่งผู้สอบที่สนามเล็กอาจมีจำนวนน้อยกว่าผู้ที่สมัครสอบโดยใช้วุฒิปริญญาตรี ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ เราก็มีคำพูดเล็กๆน้อยๆจะมาฝากทุกคนค่ะ เอ็งกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอก แต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผล จงอย่ากินสินบาทค่าสินบน เรามันชนชั้นปัญญาตุลาการค่ะ ซึ่งบุคคลในรูปนะคะก็คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ซึ่งถือว่าเป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทยค่ะ ในการทำงานสายกฎหมายนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่รักความยุติธรรมและสนใจในเรื่องกฎหมาย ซึ่งสิ่งที่นักกฎหมายทุกคนควรจะมีนั่นก็คือ ความซื่อสัตย์ ซื่อตรง และยุติธรรม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ